วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ แต่ว่า
มันเห็นพญานาค
ไหน
รถไฟมาครับ
อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าวันนี้เราจะพามาเที่ยวแกรนด์แคนยอนชลบุรีค่ะ แกรนด์แคนยอนคีรีหรือว่าแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ เดิมทีนะคะเคยเป็นเหมืองเก่าค่ะ แล้วก็โดนปล่อยทิ้งร้างไว้นะคะ หลายปีเลย อยู่บนเนื้อที่กว่า100ไร่นะคะ ภายในเนาะจะมีเป็นบ่อน้ำสีเขียวมรกตเลยค่ะ สวยมาก ไม่เสียค่าเข้านะคะ มีแค่ค่าจอดรถ 20 บาทค่ะ ตรงบริเวณขวามือนี้นะคะ
เราเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นส่วนของร้านอาหารนะคะ สามารถซื้อกาแฟไปนั่งจิบเพลินๆดูบรรยากาศรอบๆได้เลยค่ะ สวยงามมาก แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เข้าไปนะคะ คนเยอะค่ะ
นี่ครับ PANIDA เขาก็จะชอบแบบนี้แหละพี่
อันนี้มะขาม
แต่ไม่มีลูก
โอ้ยมีแล้ว น่ากลัว
ส่วนใครที่ว่างๆก็ลองแวะมาเที่ยวดูได้นะครับ ก็เป็นที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีที่วิวสวยใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาวันที่ฝนตกนะคะ น้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะ แต่ถ้ามาในวันที่แดดออกอะค่ะ น้ำมันก็จะเป็นสีเขียวมรกตสวยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินหาที่แวะ อ๋อ นู่นนู่นนู่น อยู่ตรงนู้น เมื่อกี้ทางเข้า ตอนนี้
คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ก็เยอะอยู่นะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้มันไม่พอฝั่งนี้กันเถอะ
เฮ้ย
โอ้ สวยอ่ะ สวยเลยอ่ะ
เป็นตะโดดเลย
อย่าไปยืนใกล้มากกลัว
เอาร่มออก
เขาจะอยู่ตรงนี้
ไม่กล้าเดินมาใกล้เหรอ
เธอเธอกางร่มแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้
ฮะ
อยู่ตรงร่ม สวยมาก สวยมาก แต่ร้อน ตรงโน้นอ่ะ มันจะเป็น ภูเขาทราย
ไม่ใช่ภูเขาทราย
เขาเรียกอะไร
ลงโม่หิน เหมือนกองหินหรือเปล่า
ใช่มันจะเป็นภูเขาอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไกลๆนู่นอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
เห็นครับ
เราจะไปไหม
ไปทำไมมันไปไม่ได้
ไปได้มันมีทางไป ไปลองเดินไปดู
คุณนี่ไปอย่างเดียวนะคุณ PANIDA
มาเที่ยวแล้วเราก็ต้องไปให้สุด
มันอ ยู่ติดกับทางรถไฟนะครับเพื่อน
วันนี้นะคะ คนก็อาจจะเยอะๆหน่อย
ๆอะไรไม่รู้ เป็นตะปุ่มตะปุ่ม เหมือนระบาย
เขาก็ทำไว้ไม่ให้มันพังไง
เขาให้ปีนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ปีนเล่นนะเผื่อใครอยากมาปีนเล่น
ไม่ดอกอะไรอ่ะ สวยอ่ะ เนี่ย สวยมาก ผักกระถินเต็มเลย เราเอาไปกินกับส้มตำไหม เนี่ย นี่เขาตัดทิ้งน่ะ
คุณกล้าเก็บผมก็กล้ากินนะครับ
เนี่ย เรากินกับส้มตำไหม
มันไปไม่ได้เขากั้นแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
แล้วเมื่อกี้เขาเห็นคนเดินมาน่ะ มีพุทรานะคะ
พุทรามีแต่ดอกไม่มีลูก
เฮ้ยมาดิมาดิ มาดิ มันมีเสือ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ออกมา
โอ้แต่ล้ำ
ไปเจอแล้วไปดู เธ อย่าไปใกล้มันได้กลิ่นเธอนะ อุ้ยเธอ
รังต่อรังแตนหรือเปล่า
เออมันเป็นต่อหรือมันเป็นแตนนี่แหละ <laughs> เกือบเอาชีวิตมาทิ้งนะคะ
ต่อยตานี่ก็คือบวมเลยครับ
ต่อยตรงไหนก็บวมอ่ะ
หน้าปิดเลย หน้าปิดเลยครับ
ไปต่อค่ะอุ้ยแล้วมันไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มันมี
ได้
รั้วเหล็กกั้นแล้ว เดินไปใกล้กว่านี้นะ มันจะได้เห็น
มันลมแรงอ่ะ คือ มันต้องมีทางไปนะ เนี่ย
มันไปไม่ได้มันปิดแล้ว
เขาเห็นมันมีคนไป
มันไปที่อื่นดีกว่า
ไม่เขาเห็นมันมีคนไป แต่ว่าไม่รู้มันไปตรงไหนอ่ะหรือว่ามันไปทางนั้น
ไม่ได้มันเป็นกำแพงเนี่ยกำแพงเหมือนเนี่ย
แต่ว่าเราไปเจอต่อหรือแตนก็ไม่รู้อ่ะ รังใหญ่มาก มันไปได้ไหมวะ ไปได้ไหม แล้วเขาไปยังไงมันต้องไปได้
เนี่ยมันตามมาแล้วนี่
เออมันดีนะเธอ มันบินชนตรงเนี้ยเขาน่ะแต่มันไม่ได้ต่อย อ๋อเขามองไปเห็นพอดี
เกือบโดนแล้วมั้งเนี่ยไป ลองไปดูมุมอื่นบ้างครับ
เกือบได้เพิ่มหน้าอกแล้วไหมล่ะ เนี่ยเขาเหมือนเขาได้ยินเสียงมันมีน้ำไหลอ่ะ เนี่ย
น่าจะใช่
แล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เห
ไปได้ไหมอ่ะ
มือนพระธาตุอะไรสักอย่างว้าว
ไม่ใช่ ไฟมานะคะทุกคน
รถไฟมาครับ รถไฟส่งสินค้านะครับเพื่อนๆ
ยาวมาก ยาวมากเลยอ่ะ เมื่อกี้เธอนับรถไฟไหม มีกี่ขบวน
ไม่ได้นับเลย
ขอนับ
รู้แต่ว่าโอเค ได้คอนเทนต์ละ
ขอนับ เธอไม่ถามเขาหรอกว่าเขานับได้เท่าไหร่
นับได้เท่าไหร่อ่ะ
นับได้10
10มันสั้นไปมั้ง10
เออ
อ๋อถือร่มเหรอ
เราก็จะกลับมา ข้ามไปตรงนี้
นี่นะฮะ เราโดดไปถ่ายตรงนู้นไหม
ไม่เอามันอันตรายไหมอ่ะ ไปไม่ได้ ดูคน วันนี้ก็เยอะนะ
เราต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับ
เนี่ยมันต้องทำอย่างเงี้ย มันถึงจะได้สองคนหรือเปล่า
ไม่เอามีหมวกอยู่ ถึงจะใส่แมสก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับเพื่อนๆห่างมากครับ
ห่างมาก ห่างมากเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องข้ามไปอีก ดูคนเขายืนเต็มเลย
ไม่เป็นไร
อะไรอะไรใคร
อะไร
วันนี้เราก็จะไปต่ออีก
ไปที่ไหนครับ
ไปไหนอะ ไปไหนดี ต้องรอไปติดตามดูว่าเราจะไปไหน
ไป
น่าจะเป็นแถวแถวนี้
เข้าวัดดีกว่าไหมเรา
ฮะ
ไม่ได้เข้าวัดนานแล้ว
ก็ได้นะ
เพราะว่าตอนที่เนี่ยค่ะมันรู้อยู่แล้วที่แกโทรมาหา
คือแบบ ฝนตก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก คือเวลาแดดออกอะร้อนมาก
ก็ดีกว่าฝนตกไหมไม่ได้เที่ยวเลยฝนตก
เพราะว่ามันจะตกมา
ใช่แต่หมายถึงว่ารวม
มันไม่น่าจะตกเนาะวันเนี้ย
ไม่ตก พายุออกแล้ว
มันยังไม่ออก
รถ
มันกำลังจะมา แต่ว่า วันนี้ดูฟ้ามันโปร่งๆอ่ะ มันน่าจะไม่ตก คือคนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะทุกคน เราก็ต้องเว้นระยะห่างนะช่วงนี้
เนี่ยครับ เราต้องไปทางขวาครับ
ตรงนี้มีบริการรับถ่ายรูปสวยๆนะคะ
เราคือดูเขาถ่ายสวยๆเราถ่ายรูปสวยเลย
ถ้าเกิดว่าถูกใจก็ สอบถามราคาพี่เขาได้เลยค่ะ
คือตอนนี้เก่งไปเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน นี่ก็จะมีห้องน้ำ บริการนะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นทางเข้ามานะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ให้บริการนะคะ ก็คือเดินจากตรงนี้ทางเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านอาหาร ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปแกรนด์แคนยอนนะ อยากกินไอติมน่ะ แต่คนเยอะ
เฮ้ยไปฝั่งนู้นได้ไหม
เขาปิด
เขาปิด เขาขายเหรอเขาไม่ได้ขาย
ขาย ตรงนี้เขาจะขายต้นไม้ ไม่ขายมั้งหรือเขาปลูกไว้
ไม่ขายเขาปลูกให้ดูนี่ไงนี่ไง50 บาท ไปตั้งนานแล้ว
นี่นะเขาก็จะขายน้ำ โอ้ขายลูกชิ้นอยู่ตรงฝั่งนี้ อันนี้ข้าวโพดอบนะ
ไหน
ข้าวโพดอบเนย
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
ข้าวโพดอบเนยตรงนี้เขาได้ยินบอกว่าอร่อยมากนะทุกคน
นี่ครับอันนี้เป็นหางบัตรหรือเปล่าไอ้ที่เราค่าเช่า20
อันนี้
บาทค่าจอดรถ20 บาทแล้วก็10 บาทมัน
เอามาแลกซื้อกาแฟ
เป็นส่วนลด
เป็นส่วนลดใช่ไหม10 บาทใช่ไหมเก่ง
ใช่ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะกาแฟสมมติว่า50 บาทก็ได้แก้วละ40 บาทอย่างนี้นะครับ คนก็ทยอยเข้ามาเลยนะครับ
แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้เราจะไปต่อ เราจะไปต่อที่ไหน
เราจะไปที่ไหนครับ เราเข้าวัดดีกว่าไหม
น่าจะใกล้ๆลืมว่าที่จอดรถอยู่นะ เราจอดรถไว้ตรงนี้นะ ร้อนมาก วันนี้นะคะ เราก็จะไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวเราไปตามชมกันเลย ร้อนมาก
ถอดแมสก่อนดิ วันนี้เราจะไปที่ไหนต่อครับ
หายใจไม่ออก
ต่อไปนี้
เราจะไปที่ไหนตามไปลุ้นกันค่ะ ไปสิ ไป มาเร็ว
อันนี้คือจุดแลกบัตรครับ จุดแลกบัตรจอดรถนะครับ
แมสละลาย ไปได้
ใต้ต้นไม้ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อก็ต้องตามไปลุ้นกันเลยนะครับ
ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องPANIDAพาเพลินด้วยนะคะ